หากกล่าวถึงดินแดนสามมงกุฎของยูเนสโกหรือ The UNESCO Triple Crown ของเมืองไทย จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลย นอกจากจังหวัดนครราชสีมาของเรา มงแรกพื้นป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยืดอกอวดโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าโคราชบ้านเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ติดอันดับอินเตอร์ พื้นป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่มีบทบาทสำคัญต่อการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยิ่ง เพราะเป็นบ้านของพันธุ์พืชและสัตว์ป่าจำนวนมาก มงที่สอง พื้นที่สงวน ชีวมณฑลป่าสแกราช มีทั้งค่ายวิทยาศาสตร์ที่ให้เด็กๆมาเล่นสนุกและเรียนรู้เรื่องธรรมชาติไปพร้อมๆกัน แถมยังมีการแจกกล้าไม้ให้กับชาวบ้าน และส่งเสริมอาชีพให้ชาวบ้านทำผลิตภัณฑ์จากของป่าขายด้วย ถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็จะได้ภาพสวยไปประดับฝาบ้าน หรือแปะในสื่อโซเชียลให้เพื่อนกรี๊ด ได้ความรู้และได้ชิมของอร่อยๆด้วยค่ะ มงสุดท้ายที่ได้มาครองก็คือโคราชจีโอพาร์คหรืออุทยานธรณีโคราช มีพื้นที่ครอบคลุมถึง ห้า อำเภอ มีภูมิประเทศ รูปเขาอีโต้ และมีฟอสซิล สาม ยุค ที่เชื่อมโยงกับระบบนิเวศป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง และวิถีชีวิตผู้คนกว่า สี่พัน ปี จุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดอย่างแรง คือพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ใหญ่เป็นอันดับแรกของเอเชีย ได้ทึ่งกับช้างดึกดำบรรพ์หลากหลายตระกูล รวมถึงเรื่องราวของไดโนเสาร์ที่มีทั้งแอนิเมชัน อุโมงค์แสงสีเสียงที่น่าตื่นเต้น เหมือนมีพี่ๆไดโนเสาร์มายืนตัวเป็นๆให้จับต้อง คุ้มมากเลยใช่ไหมคะ มาเยือนเมืองเดียว แต่ได้เที่ยวถึงสามมรดกยูเนสโก